วันทำหนมสดก็คือหมายถึงก่อนที่จะถึงวันแต่งงานจริงๆเนี่ยนะครับฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยเราก็นิยมให้สวมใส่ชุดเคบายาหรือเสื้อย่าหยานะครับแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยก็เข้ามาหาที่บ้านนะครับแล้วก็เอาของขวัญมาให้นะครับคือในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้ให้ซองนะครับแล้วก็เราก็ให้ขนมกินไปนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อถึงรุ่งเช้าก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นพิธีสำคัญอีกพิธีหนึ่งที่เรียกว่าเป็นพิธีโบราณก็คือการหวีผมนะฮะการหวีผมหมายความว่าก่อนรุ่งที่จะแต่งชุดเป็นชุดเจ้าสาวหรือชุดครุยยาวเนี่ยนะครับพ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยจะต้องหาใบทับทิมมานะครับซึ่งใบทับทิมเนี่ยก็จะมีความเป็นมงคลมาพรมบนศีรษะของสตรีที่จะเป็นเจ้าสาวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับพ่อแม่เนี่ยก็จะหวีผมทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันนะครับซึ่งก็เขาเรียกว่าเป็นขนบธรรมเนียมของคนโบราณในอดีตหลังจากวันเนี่ยก็จะหักหวีแล้วก็เก็บไว้ใต้หมอนนะครับหมายความว่าลูกสาวเนี่ยพร้อมที่จะออกเรือนแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่จะถึงวันออกเรือนเนี่ยลูกสาวต้องเตรียมความพร้อมนะฮะเตรียมความพร้อมตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าหมายถึงว่าหนึ่งจะต้องทำมงกุฎดอกไม้ไหวสองต้องทำรองเท้าปักเองนะครับแล้วก็เพื่อที่จะสวมใส่ในวันที่ตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะเป็นเจ้าสาวคนในอดีตเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นเจ้าสาวได้ง่ายๆนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่าแม่สื่อแม่ชักหรือที่เรียกว่าอึมหลางเนี่ยจะเป็นคนคอยแนะนำว่าลูกสาวบ้านนี้นะพร้อมที่จะออกเรือนแล้วนะครับเพราะนั้นความพร้อมของการออกเรือนเนี่ยไม่ใช่ดูในเรื่องของบุคลิกภาพอย่างเดียวนะครับดูในเรื่องของความพร้อมตั้งแต่ในเรื่องของการทำอาหารด้วยนะครับการทำอาหารก็มีความสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยสตรีบ้าบ๋าในอดีตเนี่ยถ้าเราเข้าไปที่ครัวบ้าบ๋าเนี่ยเราจะเห็นว่าหนึ่งสตรีบ้าบ๋าเนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่าหนึ่งเวลาทำอาหารเสร็จแล้วต้องเก็บบ้านให้เรียบร้อยต้องทำครัวให้สะอาดไม่นั้นจะไม่ได้แต่งงานเพราะว่าจะมีเทพเจ้าคอยดูแลอยู่ที่เราเรียกว่าเทพเจ้าเรียกว่าเจ้าบุญก้องเจ้าบุญก้องเนี่ยจะคอยจดคุณงามความดีของสาวบ้านนี้นะก็คือก่อนถึงหนึ่งวันตรุษจีนเนี่ยเทพเจ้าบุญก้องเนี่ยจะขึ้นรายงานบนสวรรค์ขึ้นไปบนสวรรค์เพื่อไปรายงานเง็กเซียนฮ่องเต้บอกว่าอ๋อลูกสาวบ้านนี้นะที่จดเอาไว้หนึ่งปีนะโอ้ยทำคุณงามความดีทำครัวสะอาดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาแล้วแหละที่อึมหลางหรือแม่สื่อแม่ชักเนี่ยจะเข้ามาให้เห็นว่าลูกสาวบ้านนี้มีแววจะออกเรือนได้แล้วนะแต่ลูกสาวบ้านนี้สิมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะรู้เลยว่าเจ้าบุญกองจะเป็นเทพเจ้าแห่งเตานะคอยดูแลคอยจดคุณงามความดีก็เอาเหล้าถวายก็เอาหนมเข่งถวายบางทีหนึ่งร้อยข้อที่จดจดไปบางทีเจ้าบุญกองอาจจะเหลือสักสิบยี่สิบข้ออันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าแต่ว่าจะให้เห็นว่านะครับว่าคติความเชื่อเห็นไหมครับว่าความเชื่อว่าหนึ่งการที่จะออกเรือนได้เนี่ยเราก็ต้องมีความพร้อมนะครับไม่ใช่ที่พ่อแม่ดูอย่างเดียวเทพเจ้าก็คอยดูแลอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นความเป็นความเชื่อของคนบ้าบ๋าภูเก็ตของเรา